ไหนวะสองปะ
สองมาเนี่ย
กูอยู่ไหนอะ
เห็นสองอยู่นะใช่ปะน่า
สอง
กูอยู่ไหน
จะสองปะ
สอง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 
เออ
ไอ้เหี้ยอะไรวะนี่ซ้าย
มันขึ้นเลยว่าเอ้ย เนเมซิสพี่
ไอ้สัตว์อยู่ไหน
ไม่ไม่มีไม่มีสองฝั่งแล้วไม่มีแล้วสองฝั่ง
เราอยู่กูบ้านฟ้า
ไอ้เหี้ยเหมือนเด็กหลงทาง
มันผมอยู่ไหนวะ
บ้านฟ้า
บ้านฟ้าเป็นอะไรอ่ะ
bro
ไม่รู้แต่กูจุกอยู่ไอ้สัตว์
ยังมองไม่เห็นบ้านใหญ่
กันหน้าต่างกันหน้าต่างกันหน้าต่างเสียบ้านฟ้าแล้ว
บ้านฟ้าขวาล่างนะขวาล่างนะระวังบ้านใหญ่
เสียอะไรพี่ยังไม่โดนอะไรเลย
เห็นบ้านใหญ่ละ
โอ้ยเหี้ยอะไร
พี่ยังไม่โดนอะไรเลย
บ้านบ้านฟ้าเป็นขวาไงขวาล่างแค่นั้นแหละ
ฮะ แล้วทำไมมันเหลือแค่เนี้ยมันหดเลย
โหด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 
เดี๋ยว ทำไมมันเหลือแค่นี้
ไม่โดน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 
พี่ต้องไปทำคลิปใหม่นะพี่เอก
ไม่ทำแล้วไอ้
บอกแมป ไม่ ทำใหม่เลยอัดใหม่สดเลย
ไอ้เหี้ยกูว่า killer ก็งงเว้ยเกิดอะไรขึ้นวะไอ้เหี้ยแบบ เที่ยวที่ไป ทิ้งแล้วไปคือเสร็จ
เบียร์ทำไมมึงเหลี่ยมเพื่อนกู
ตึงว่ะ
ทำไมมันด่าเหมือนเล็กจังวะ
เด็กดิ
ทัฟโฟ ที่แม่งเหมือนโฟเทาใหม่เลยอันเนี้ย
จบแล้วหมีกูจบแล้ว ไอ้เหี้ยเลยบอกสองโลเหี้ยจบแล้ว
โยโก โอ้โห
พี่ลงคลิปไปพี่ลงคลิป
โยโก
กูไง ไม่ได้ในฟอร์เรนพี่อย่า ขี้โม้ไอ้เหี้ย มึงมันขี้โม้อะเบียร์ เอามาดิ
คือฝั่งซ้ายตรงบูนไปนู่นเลยเหรอ
ปิดนะ
โดนเคนกูแน่ไอ้เหี้ยมึงโดนเคนกู
ขวาล่างเยอะ ไม่คือมันแม่ง แมสน้อยจัดที่ดูแมสดีนะแม่ง
เอ้ยปกติด่านนี้มันก็มีไม่กี่แมสนี่กลางแบบกี่แมสปะ
แมสมันติดกันด้วย
ปั่นไฟดิโอ
เราแต้มปั่นเต็มแล้ว
ก็มาช่วยกูปั่นดิ
เงยหน้า
ไอ้เหี้ยกูโยนเสาไม่นะเพื่อนก
โอ้ยเฮีย เฮ้ย
ู
อ๋อ
พี่เอกไปไหนคอมแมปพี่
เฮ้ย
แอล ที
เฮ้ยมึง
ซ้ายกลางคือ
มึงบัฟเพื่อนกูเออ
แอล ที แอล ใจ
เอล ดีแอล
ว่า killer ว่า
ใจ
killer ก็ก็
เอล ดี แอลใจ
เออเหมือนกัน
แอล ที แอล ใจไอ้สัตว์
ป่วนป่วนป่วนปูนป่ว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 นสวมรอยสวมรอยสวมรอย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่เลยไกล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 อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้ม
สวมรอยสวมรอย
มีเยอะแยะ
แล้ว
มีเยอะแยะหมี
เออ น่าจะเล็กกว่าเป๋าพี่ว่าเล็กกว่าเล็กกว่าโกดังแล้วเนี่ย
ตรงนี้เหลี่ยม ตรงนี้เหลี่ยม
มันเป้ามันเป้ามันเป้า
โกดังมันยังมี
มึงพูดอย่างนี้
พี่พี่
ซ้ายลึกขวาลึก
ตลอดมึงก็เหลี่ยม
พี่ว่าเล็กกว่า เล็กกว่าโกดังอีก
ดีมาดี
ทำไมมันฮิวช้าจังวะ
บุญผมไม่ได้บุญ
แล้วปลาเก๋าอะเปล่า
บุญ
ติดแต่นี่อยู่เปล่าติด
มันมีอันนี้ด้วยเหรอมีกั้นอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่เอายอด
บอกว่า เวลาติด borrow time อยู่อะ
ไม่ได้ไอ้
เอา
ให้มันบัฟ
แอล ดี แอล ใจ
ให้มันบัฟใหญ่เลย
เฮ้ยขอจะตู้ตู้หน่อยตู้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 รอหน่อยรอหน่อย
ตู้ตู้ตู้ไปเลยลุกเลยลุกเลยลุกเลย
ได้ได้ได้
อ่า
ลุกเลย
อะไรเฮียมึงลุกสองคนเลยเหรอคนเดียวพอปั่นไฟคนหนึ่ง
อ่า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 
เดี๋ยวดู
ขยับที่กัน
ฮะ
กูเราไปเครื่องติดแต่ย่า
ปั่นสองคน
อะไร ไม่มีไม้นะตรงเนี้ย
แล้วเบียร์
บนทุ่งมาเดี๋ยวบอกให้
มาต่อลุกมาได้นะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยบล็อก
เจอตู้
ปั่นขวาก็ไม่มี
เดี๋ยวค่อยบล็อกยังได้อยู่เออยังเดี๋ยวค่อยบล็อกเดี๋ยวเจ็บฟรี
โอเค
ต้องล็อกต้องอุดอุดรูอุดรูอุดรู
เอ่อ
แต่มาลอง
ไปพี่เอก
เก้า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 เล่นก่อนเล่นก่อนเล่น
ไม่ได้นะ
ติดเลยติดเลยติดเลย
ก่อน เอ๊ะ
เล่นก่อนเฮีย
แมปก่อนดูแมปก่อน
เออเล่นก่อนก็เล่นก่อน
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอกอย่าไปทางนั้นอีแพลวอีแพลว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปโดดโดดโดดเอาเฮียแล้วกลัวเฮียกูเจ็บอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเข็มยังไม่มาเสร็จ
หนึ่ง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 ทีมงานกำลังมาหนึ่ง
เจ๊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 
เจไม่ได้แล้ว
เจ๊เจ๊กูคาน กูคานวะ
เออ หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
กูคาน
อ้าวไอ้เหี้ยถอยไปไกลเลย
ไอ้ย้อนไม่
เอาผมอยู่ฝั่งนู้นผมอยู่
เฮ้ยเอาฮะ
เห็นมึงไม่เห็นมึง
ฝั่งเอาไม่ เห็นไม่เห็น
what the fuck ไอ้เหี้ยเดินมาขนาดนี้
ดึงกู ดึงกูดิ
ไม่ดื้อไม่ดื้อทีมงานวุ้นอยู่ครับว่าต้องกระตากนะ
เออ
ไม่อยากในการคอนโซล
มันวนกลับมาเนี่ยฮัลโหลมันไม่เห็นพี่ย้อนพี่ย้อน
ไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้ย้อนไอ้ย้อน ถ้ามันไอ้ย้อนไอ้ย้อนส่งดิ
พี่ย้อน
ไม่มี
ไอ้เหี้ย
มีไฟฉาย
ไม่มี
มาเป็นแผนที่เลย
ตอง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 จีมันจีมันสวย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 
เหี้ยตุย
ไป
ตุยไปไหนวะ
เปิดสายบนอยู่
ไม่ถึก โอ๊ย
เฮ้ย โอ้โหหลัง
ต่อยกูเลย
เฮ้ยแพลว
ไปไปประตูไปประตูพี่
เฮ้ยเอาอีแพลออกไปจากตรงนี้ทีใครก็ได้เร็วๆ
เออแพลวมานี่มานี่มานี่ ลากมาอยู่ลากมาอยู่แพลว
โอเคไหมตรงนั้นอ่ะ
ตูเสร็จปะ
ยัง
ฮิวอันนี้ ฮิวด้วย นี่นี่
ต่อไปเลยเดี๋ยวพี่ไป นู่นตรงนู้นตรงนู้น
เออทีนี้
เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ
เปิดหน้าอะไรเอ้า โอ้โหไอ้เหี้ย แล้วแบบแล้วอยู่ต่อเหี้ย
เปิดต่อ เปิดต่อ
เดี๋ยวมันเยอะแล้วมันมันชอบเยอะ
อย่าละอย่าละอย่า
นี่ไง
อะไรอะไรอะไร เปิดได้เปิดได้เปิดได้ไล่กู
มันต่อยพี่แน่เลยยาไม่
เออก็ต่อยมาดิ
มา เฮ้ย
ไอ้เหี้ยต่อยไม่โดนต่อยไม่โดน
วิ่งเลยวิ่งเลย
นี่บอก
กูตายยากกูจ่าย
กูจ่ายเร็ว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 มาผิวมาลุมผิวลุมผิวลุมผิวดิลุมผิวดิลุมผิวดิลุมผิวเออลุมผิวจบเลยลุมผิวลุมไอยอนออกไอยอนออกไอยอนออกเออ
แล้วกดให้
เอาเหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
บูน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 
ไม่ได้ไม่ได้
มีบูนกูมีบูนกดไว้ก่อน
โอ้ยเยอะ
มา
ไปฮิว
พี่เอกทิ้งพี่เลยไม่ได้
เอาพูดไทยอะไรก็กู จุกจนออก
ไป
มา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 
โดนโดนเข้าไปโดนเข้าไป ตรงมีจ่ายอะไรปะ
ตัวใครอ่ะ
นอนต่อ
W W
เมตาเพเมตา หรือว่าไม่ได้อาย What the fuck?
มันยังไงวะน่ะตอนนั้นอาการ โอ้ประตู
โอ้ยเหี้ยเนิน
ไปเปิดประตูเนี่ยพี่ไปเปิดประตูคนนึงเนี่ยพี่ไปเปิดประตูคนนึง ยอนรอยอนรออย่างเดียวยอนยอนรออย่างเดียวยอนรออย่างเดียวยอนรออย่างเดียว
เฮ้ยมันไม่ได้
ไอ้ย้อน
เฮ้ยไอยอนเอายอนเอายอนเอา
มันยากประตูนู้นพี่ประตูนู้นเลย
มึงได้ปะโอเค
ได้ได้
เฮ้ยแพลวนะระวังนะเฮ้ย
บล็อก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 
ยังไงกูบล็อกอยู่
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
ยังมันบั๊กเนี่ย
นอตอนต้องเลี้ยวซ้ายว่ะ
เออ เข้าบ้านเข้าบ้าน เอาไอ้
ฮิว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 
โอ้ยอีกนิดหน่อยบุญ
โดนบั๊กไปแล้ว
รอสองคนมายืนอัดรูอ่ะ จบเลย
ได้เลยเพื่อนจัดให้
ตาสวยจบแค่นั้นเงินเจ้า
เอา
มาได้มาได้
มึงมาดิมึงมามึงมาดิมึงมา
ครับ
ถ้าหมีอุ้มมายืนข้างหลังอ๋อไม่ขึ้นนะ
กดมาหลอกกันนะไอ้สัตว์ ล้างแค้นให้เพื่อนกู ล้างแค้นให้เพื่อนกู อะไรหมีเพื่อนกูล้างแค้นให้
เออ